แต่อาบน้ำยัง
ขี้งอบ่
งอฮอดอ่ะ
เจอเช็ดมาจักติ หาลวดเด้มา ใช้อันนั้นเด้เอ้ยเล่ ไปทางไหนใช้ได้หลายปานใดแหละอันลง
นี่
ได้ชำนี้ก็ทั้งคู่หั่น
แม่นกับตัวนี้ เอาเลยลงไปพอหมดน้ำมันนะไปหาน้ำบังดู
เหมาะได้ถอดออกบ่ กราบทักทายสบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยกับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาเนาะพ้อกันมื้อนี้พี่น้อง มาเฮือนสาวน้อยเอาสร้างมาขึ้นโครงหลังคา คือสาวบุญได้แจ้งไว้เมื่อวานนี่แหละ เอาสร้างมาขึ้นโครงหลังคาพี่น้องเอ้ย ขึ้นโครงมันไว้ก่อนเนาะตอนนี้ก็ได้ เอามาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเนาะก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจขอบคุณในไลน์ที่เบิ่งคลิปให้ บ่ข้ามโฆษณาขอบคุณผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจเนาะทางเอื้อยน้อยไอ้งวนแล้วก็ทางพอวิไลศักดิ์เนาะตอนนี้ก็ แล้วก็ทางไอทีนำที่เพิ่นช่วยกันสมทบมา ตอนนี้เนาะ สร้างเพิ่นมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ กันพอมา3คนคือเก่า ที่แรกก็พอสกใส่แล้วสิมานำ บ่มีผู้เฝ้าสวนแล้วลูกก็มาโรงเรียน ป้าก็ต้องอยู่กับลูกนะเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลัง พากันเอาไม้เอาหยังมา เพิ่นสิเตรียมขึ้นโค้งพี่น้องเอ้ย โอ้เราถุงขี้ดินพี่น้องเอ้ย ทางไอ้เล่มันยังเปลี่ยนมาไม่ใช่นี่
มา
ฮะ
ยืมพระเจ้าเขาแล้ว
ยืมของเขาโดยสบายดี
ทางนี้มาจะ
โอ้มาพอดีกระเทินมาตัวเดียว
ของโตได้
บ่ บ่เป็นหยังใบบัตรอันนั้นจังเอามา ตัวนี้เพิ่นเช็ดช่างก่อนตอนนี้ <laughs> เพิ่นสิเอาช่างตอนนี้ มา3คนคือเก่ามื้อนี้แต่ว่ามา3คนแต่ว่าคนหนึ่งเปลี่ยนมื้อนี้ช่างคนหนึ่งบ่ได้มาค่าหลาน <laughs> อีกช่างคนหนึ่งค่าหลานล่ะวะช่างผู้นั้นใครแน่บ่มีหลานล่ะวะ <laughs> เพิ่นยังเปิดน้ำจะอยู่เนาะว่าจะเปิดเด้อว่า มันเมือกได้ว่ะ
พุทธเจ้าได้เห็ดแจกพุทธใหม่แจกใหม่
เออบ่เพิ่นบ่พาวเคลียร์มันก็ได้ช่วงนี้หน้าดินมันน่ะ บัดเฮาสิเทพื้นพุ่นเดี๋ยวนี้มันบ่แน่นอนดอกบางเทื่อมันบ่ได้ก็ได้ขูดออกคือเก่า อันบัดสิเทพื้น
เราเห็ดพอดีครับ
เบิ่งเด็กตะปูกับช่างบ่มีธงบ่จักอันนี้
นี่ส่งอยู่มีอยู่
บ่
ตาเสีย
นี่คันแบบนี้คืออยู่ผู้นี่คือช่างอยู่ผู้นี่ นี่คือได้ผู้นี่เออนี่คือช่างอันนี้ <laughs> แล้วเราคือช่างแล้วว่ะชมเราเป็นช่างแล้วนี่มีบอลฮู้ค้อนตีแล้วพร้อมนี่ผู้ เอ้ย คักๆเรา นี่เด้ช่างผู้นี้เรามาใหม่ผู้นี้เรามีหลานผู้นี้ เราบ่ยากหลานเราอะ เพิ่นเฮ็ดค้ำพี่น้องเอ้ย คิดข้าวเช้าแล้วบ่
แล้ว
ได้ว่ามันยำมันยำนะฮะ มันบ่กินก็บ่มีแนวกินแล้วช่วยแล้วมันบ่แม่นข้าวเช้าแล้ว มาฮอดก็10 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ กะจักมื้อเด้นี่สิแล้วเนาะ
ยังว่ามึงบอกกูถือก็
<laughs> ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆติ เพิ่นเฮ็ดเสาอันคันเพิ่นสิเอาแป้นเพิ่นยามมันหักเพิ่นน่ะโตเพิ่นตุ้ย <laughs> ช่างตุ้ยเรายามมันหักเพิ่นเอาอันนี้เอา อันนี้เอาเรา
หลายบ่ สร้างที่ต้นหลายบ่
อย่างอีโพนหลายแล้วอะ เป็นจั่งใดมีปวกบ่เฮ้ย เส้นหนึ่ง70,000พี่น้องเอ้ยบางบ่อนพัด80ได้อันนี้ก็แล้วแต่เป็นบางร้าน ใช้ไปใช้แล้วพุ่นผู้อันน่ะ อยู่สวนโอ้ยเฮ็ดหยังน้ออยู่สวน <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดห้างขึ้น หือ ได้นี่ก็ได้ ขุดแค่ดอกขุดพอมันอยู่
พอมันอยู่
อุ๊ยตกโอ้ยน่ะ <laughs> ตื้อตกคุมแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ถึงแล้วเนาะ
ถึงแล้วก็ต่อเอา บัดตัวนี้ก็มาพี่แล้วบัดแล ก็ต่อกัน บ่ได้ช่างย่นก็บ่มีค้อนตีนะ บ่ <laughs> นายก็ว่าใจเจ้าคือช่างอยู่บ่
หายืมมาได้นี่แก
ห่าน <laughs> ช่างหายืมเอาโอ้
ก็ตี
ช่างแต่ละคนนี่
เออเนาะ
มีเจ้าของมีแต่ผู้นั้นนะคือช่างเนี่ย
เอาเข้าในบ่ เข้าในบ่หรือเอาอยู่นอกหรือบ่
อันไหน
อันนี้มันนี่
เอาสิก็ได้แล้ว
ได้บ่
แนวใดก็ได้เบิดนั่นแหละติคันทาง เบิ่งข่อยสิจับให้ทางนี้เดี๋ยวจะต่อหัวข่อยได้ ไม่ค่อยสิลงตอกอยู่พื้นข่อยยังสิหามขึ้น ได้ละ กำลังเฮ็ดห่างพี่น้องเอ้ย สร้างย่นแล้วต่อ นี่ละว่าผู้ขึ้นหลังคา เป็นย่นบ่ <laughs> ยากดอกเหรอเนี่ยแล้วขึ้นกกขี้ชี้แห่งเก่ง
ได้เยอะบ่ไว้ขึ้นขี้ซี
ไม่ขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
บ่
ได้แล้วตอนนี้ มาต่อพี่แบบนี้ รักท่านได้พังแล้ว
มาเช่าพุ่น
<laughs> มือแรกแหกมา นะจับให้แล้วกัน
เหี่ยวเราได้เนาะ
ฮะ
เหี่ยวหนูไว้ได้ บ่วงหนูไว้ได้
ถ้าอยู่ไม้อันนี้มันตอกง่ายเนาะไม้ยางเนาะ แม่นบ่ไม้ยางบ่ ไม้ยางมันตอกง่าย
ถือว่าที่
ฮะ ขึ้นมาก่อน ดูอ่อนมันเมือบว่ะ
ของว่ามาหมู่บุญคือไผ จักใบสิได้มาบ่
นอนหน้าบ่ตัวกะ
เออ
มีแต่ช่างนอนหน้าได้ปลูกเฮือนไว้หลังบักใหญ่บักใหญ่พากันไปนอนอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยจะอ่อนก็ยาก <laughs> บ่ว่าผู้ใด เรียบร้อยแล้ว เฮือนหลังบักใหญ่ ปะให้หนูนอนกับนกขี้จาบ
ดินเฮ่เขามาใช่ดิ
ฮะ
เอาดินเฮ่ดินยังปนเขาแน่ดิ
เอ้าเราขุดเอาน้ำหามันมีมันปนกันเด้เราก็ได้ เอา พอเจ้าหันกะโอ้ยมันไปร่มดอก
เนาะ
บ่ไหวดอกอีช่าง เฮาก็เอาลวดมามัดบ่ให้มันหงายหลังเนาะ โอ้ว่าตัวฉันบอกยั่วฮู้กับปู
รวดมามัด
ลวดเด้มีอยู่ลวดจ้ะ งามเนาะใหม่เนาะ
งามเนาะ
ไม่ย่างนะวะ ตะบิดแล้วก็เว้าเศษหนึ่ง80พุ่นนี่ต่อเราอยากได้70แล้วก็บ่อยากลดแล้วล่ะว่า
ห้านตัวนี้บ่กับทางที่นี่บ่
เริ่มทางแวเข้ามานี่เด้ เริ่มมาขึ้นโค้งพี่น้องเอ้ย
เอาไปถอดไปเรื่องจังหน่อยเรื่องจากง่อยข้างนอก
เฮ็ดจังง่อยสดมันติ ยันเอาไม้กาได้เนาะ ห่านเบิ่งไปเก็บให้
ตัวถือเรื่องตำ
นี่ตะปูหัวแบบนี้ตอกง่ายง่าย บ่คดอีก บ่อยากย่องข่อยยันแต่ย่นตอกผิด <laughs> คันเฮาย่องแล้วอยากผิดโลดเด้
มันบ่
ได้บ่เฮ้ย ตะปูหัวเปิ้นๆนั่นโอ้ยอันนั้นน่ะ
หัวมันเที่ยงใครอยู่หัวบ่เที่ยง
ตามที่เคยซื้อมาลางเทื่อก็หัวนอๆนะลางเทื่อเฮาก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
หัวเงี้ยง
หัวเงียงๆเฮ็ดมีปรูปลอขี้วันน่ะนะ โอ้
ตอกแล้วซะเดี๋ยวมันหัวเงี้ยง
มีขี้วันน่ะเช้าโลด
ชุกหรือว่า ค่อยจะเงี้ยงครับ
<laughs> เฮ็ดห่างขึ้น หึ หยังทม เนี่ยเฮ็ดห่างแล้วก็ขึ้นแหน่เพ้อ
นอนที่แล้ว2-3 คืน
นอนบ่ <laughs> กล้านอนบ่ กล้าปะสวนของโมบ่ออกแล้วบ่ของโมน่ะ ฮะ
มันหาใส่ฝาใส่ยังที่แล้ว
มันคักแล้วเนาะได้กินปลาเพราะ
จะลงฝาเก่งมากเลย
ทางตัวนั้นบะ
โอ้หาปลาเก่ง
โอ้เนี่ย หาปลา
กัน
ลายเถอะนี่
กันหนาวคือกันเราจะย่น
ปลาลายเถอะ
มันย่อยกันลงน้ำกันกันหนาวแล้ว
แต่อาบน้ำยัง
ขี้งอบ่
ถึงงอฮอดอ่ะ
เจ้าเช็นจักติ เช็นอยู่บ่
ยังว่าให้กันลงไป อาบน้ำอัน น้ำห้วยใหญ่อีกก็ อันตรายแล้ว
เคยเช็นอยู่บ่
โย
<laughs>
บัดมันหนาวแห้งก็เช่น
เช็นกันเลยติ <laughs> สองมือยังใจบ่ <laughs>
เป็นใช้จับจ่าย
เช็นจักใจให้อยู่
มีกันแล้วอะ
เช็นบ่ใจเอามึงดูเจ้า เอาเบิ่งขี้จับน้ำอย่ามันดุด
สองมือแล้วเหรอ
เอา
ยังไม่ได้อาบเฮานี่ กำหนดคนให้เดือนนึงอ่ะ
<laughs> ไป
เอาเห็นเลย
โอ้เคยเห็นคลิปนะ
เออ
ใช้ไปทางใดเลยผู้ น่าจะเก็บไหม หาลวดเนี่ยมา ใช้อันนั้นเนี่ยเอ้ยเล่ ไปทางไหน มาพี่แน่ ข่อยย่องเลยอยากงุอยากงูโลดได้แต่ยุ่นเลย ต่อแล้วเอาลวดมามัดแบบนี้ ชูงแค่ขึ้นได้บ่
ใช้พืชเนาะ
อันใช้ดุมถึง
ใช้รูปเลย
จับจอยกันเนี่ยมันดุด มาจิไปอยู่ตรงกลางเด้อ นะแต่ยุ่น
ได้อยู่ว่ามันเก็บตก
โอ้ยขึ้นช่องท้องยังบ่ฮัก <laughs> ฮะ ใส่ ตัวได้ขด มีจักเช่นขด
ตัวไม่น่าซิบนี่มันอยากคด
คือว่าให้เลือกให้งามๆเนี่ย
ตัวนี้เลยโคตรเท่เลย
ตัวเดียวนะ ตัวใดมันคดเอาออกกัน เอาตัวมันงามก็มันคดแห้งหลายก็ไปเปลี่ยนอะไรเนาะ เบิ่งบาดนี่ ใช้ เลยเจ้าของเฮือนไปใช้เบิด นี่ได้เฮ้ยเอา นี่ไปมัดได้เอาน่ะได้อยู่นี่ ตัดเอาเด้อ ใส่ ลุย
นี่
เอาไปอ่ะ เติมพลัง
ขอบใจ
แต่ย่นเด้จะได้แต่ย่น แล้วว่า เอาเฮ้ย นี่ว่ายัดลานเป็นวัดบ่
โชคบ่
ใช้ไฟพิมานมีโชคบ่
เฮ้ยคันพา
ฮะ
เดี๋ยวนี้บ่มีดอก
แต่ยุ่นเราให้หูพาไปได้เฮ้ยมี
มี
มาเรื่องของแต่ทอง
เป็นสีข้างในนะ
บ่มี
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 กันสีแดง
รุ่นโชคสองสั้น สีเหล่
บ่มีเลย
มันออกมาใหม่
เพราะว่าสีแดงนี่สิมีอยู่
แต่ยุ่นเราให้หู อ้าวขึ้นห้างเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งย่างไปเบิ่งยายน้อยก่อนอยู่สวนพู ขึ้น ดอกไม้เรางามซ้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังบาดนี้ ลกพักไปขาย โอ้มาเบิ่งมื้อนี้คือๆเนาะเสียน้ำป๊าด เบิ่งแน่คนบ่มีแข้งเบิ่งแน่ห้อยแล้วน่ะ
<laughs> หมุนเบิดแล้วพวกดอกไม้
มายังบัดนี้ลกพัก
ลกพัก พองไปใส่หำ อ้าวอยู่กับเพิ่นอยู่เพิ่นว่าสิอันนั้น
ยังสิลกพักไปขาย
เลย
ป๊าดแต่บ่แม่นล้างแต่พักได้เปียกฮอดคน
พ่อ
สิเอาไปขายใช้บาดนี้
หันเจนุกที่หันเพิ่นน้ำตกมันเด้ อะไรบอกให้มาเอานะเพิ่นว่าสิมาเอาน้ำบ่เอาโทษไปเอาแข้ง
ผักบุ้งน่ะบ่งามเนาะ
บ่จะว่าจะไปขายผักไปซื้อผักซื้อเอาปุ๋ยมาหว่าน
บ่ทันได้ใหญ่ก็ก้นขายเลย
มันอ่อนมันบวบไปละ ได้แล้วสั่นงานตำหงเขาก็เอาอยู่แล้ว ฉันลงไปหันกินหนกคนเบากันอันนั้นเนาะพอมึงนี่น้ำมึงดูเลย
ยาแล้วไปเวียกแล้วหั่นแหละมั้ง
อย่าถอดน้ำนะคันบ่เอากระดาษมันหงบ่ที่เลยนี่
เจ้าก็เอาลงนานนี่ท้าพี่ แล้วเข้าป่าบ่เข้าไปถ่ายบ่
จักว่าจะน่าขอยมาเอาทอเด้อบอกเขาแป้งทอก่อน หมุนเบิดเลยหมดเงินให้กัน อย่าลินอย่าลิน
พาสร้างมาขึ้นโค้งมื้อนี้
โดย
มาสามคนเพิ่น
กินข้าวอยู่พี่ได้เนาะนี่ไปหาอะไรกินยังเรามาให้กัน ป้ากันท่านเขาก็ตัวปานนี้ลูกเขาขึ้นมาเขาก็ไปขายไปแล้วลูกเมียเขาก็ได้
ป้าดีเรืออยู่นี่แต่เช้าคุณบ่นี่
<laughs> ไม่เห็นปุ๊บโอ๊ตแล้วก็ปลูกดอกไม้พร้อม บ่เอาลงไปนะเสือกแล้วยังบ่ได้มัด มันยำได้นะหมุนหมด
สิก้นนะเบิดเลยบ่นานนี่
เอาแต่ตัวมันงามนี่แหละ
คันจะรดน้ำได้มันก็สิงามกว่านี้
ปุ๋ยพุ่นมันบ่พอเฮามันบ่มีพุ่น
ทุนบ่พอ
ผักมันก็ผักบงน่ะที่มันควรขึ้นแล้วก็ยังนี่กว่าบ่อนขึ้นบ่อนพุ่นหลายบัดขึ้น
เปียกขี้แข้งเจ้าบ่เป็นหยังวะ
บ่ มันน่ะมันก็บ่ไหลออกมันเฮาล้างเลยออกกับมันก็เฮามันน่ะนะล้างออกเลย
อืม
อย่าลิ้นลูกอย่าลิ้น
อืม
ตัวน้อยกับตัวมันบ่ได้เอาก็สิลกไปปลูกใส่ตัวมันเทิงหรือว่าสิปลูกใส่ตัวพุ่นก็ได้
สิเอาหยังมาปลูกแทนบัดนี้
จังว่าเลยไปหาผักเสริมมาปลูกใส่
อืม
ให้มีตัด อีใหญ่มันก่อน คือสิพอแหละนางเบิดนะตัวใหญ่กะ
ใช้ได้หลายปานใดล่ะอันลก
นี่นี่
ได้ส่ำนี้ก็ทั้งคู่หั้น
แม่นกับตัวนี้
อืม
เอาเลยลูกไปพอหมดน้ำมันนะไปหาน้ำบังดู
เหมาะได้ถอดออกบ่
ทอดอยู่บ่ได้อยู่น้องบ่
ถอด
มันอาจจะไปได้บ่
ถอดเป็นบ่ห้ามไปถอดให้เราแหน่ฮะ
เนาะอันนี้เจ้าสบายดีเด้อ
โดยเอาเราลง
ลกพักไปขายก่อนมื้อนี้พอได้ปุ๋ยใส่
เออ
ผักนี่แหละนี่
เอาใช้ถอดได้แล้วบ่บุ
<coughs> ยังบ่ได้ถอดเด้อ
อ่า
หาเงินหาคำซื้อผักซื้อปุ๋ยมาใส่ปลูกอีก
ไว้ อืม
ไปในคะแนนได้ก็สิเอาโอ้ย
ตาเบิ่งนี่เกือกไปเลยซ้ำดอก
<laughs> ไปซื้อเอาปุ๋ยแน่แล้วก็ซื้อได้ผักเอาซื้อก็ผักเสริมเขามาปลูกตัดแล้วผักเสริมให้เขา
อืม
มันยากจะได้ถอดได้ก็ระวังได้บ่ง่ายก็ได้เออ
เฮ็ดเป็นบ่ฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
อืม
มันเป็นอารมณ์น้องมันซ้ายมันสั่น
อืม กินข้าวแล้วบ่เจ้าน่ะ
ยังเฮานั่นเขาจะกินแล้วบ่เขายังหนึ่งหรือบ่บุแหละ
ตาเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่
มันจะ
ว่าดอกช่วยปานนี้ยังสิบ่นึ่งข้าวอยู่
เขากินข้าวเย็นป้าลมกันนะปุ่นนะพักกะ เขากินข้าวเย็น
ตื่นเช้ามาก็นึ่งข้าวแล้วจุข่อยก่อนอยู่เฮือน
กินข้าวเย็น
โอ้โอ้ยระวังระวังระวัง
ข้าวมันบ่ได้มา มาแล้วมากินแล้วก็มาใหม่บัดนี้
ระวังเด้อ
จอมเบิ่งพักก่อน อะไรน้าไปซื้อยางนี่นานมาเด้อเนาะ
อืม โอ้อืม
รวย
พูดเด้อ
รวยปากกาตาลูกก็ได้ให้ลินบักสไลเดอร์นำเขา
อืม
เขาลงในเทิงบ้านเทิง พาเพิ่นไป พาเพิ่นไปแล้วเพิ่นเขาบ่มอดง่ายเด้เขาบ่ให้ลงง่ายเด้บัดนี้
อืม อืม
เขาให้ลินจนพาว่าอยากยาเพิ่นเองพุ่นเลยนะ
อืม เขาจบเพลงเขาพู้นแหล้ว
แม่นบ่เจ้าเพลงเขาก็ให้ลินเลยแบบเขาลงมาลินซื่อๆได้เงินเด้เพิ่นได้เงินเด้
เออเฮ็ด
แบบว่าให้เด็กน้อยลินต่อแล้วเพราะว่ายั่วให้เด็กน้อยคนอื่นมาลินนำอีกนะแบบว่าคนมันมีหลายแบบบ่ให้ลงคันขึ้นแล้วบ่ให้ลงเลยนะ
อืม เออเฮ็ดมัดเท่าใดนี่
มันจะเฮ็ดมัน5,000
อืม
มาแล้วก็ลงมาก่อนเพิ่นเมื่อคืนนี่ลูกสาวข่อย
อืม
มาเลยแม่พ่อเพิ่นขึ้นไปเอากับอ้าย ก็ประมาณ10 โมงบอกเขาปิดเมื่อคืนนี่ก็3 มื้อ 4 มื้อแล้วเขาก็ปิด
แล้วกำลังลกผักไปขาย เอาเฮ็ดซะเดี๋ยวไปเบิ่งสร้างเพิ่นก่อน
โดย
ว่าสิออกมาทางนี้มาเบิ่งสร้างเฮ็ดกัน ขึ้นแล้วบาดนี้
สามฝาก ดอกอันเดียวเนาะ
4 เมตรนะมี6โตโตเนี่ย10โต
เรียน โตกลางให้เนาะ โตกลาง
อ่ะตอนนี้ก็เพิ่นกำลังสิเอาคือขึ้น แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็หากะเฮ็ดห้างตอนนี้หากะเฮ็ดอันห้างง่อย เนาะบาดนี่เด้อโห
โอ้ย
เอาบาดนี่โอ้ย เพิ่นไว้ เอาเพิ่นสิเอารถเพิ่นไปเข้าห่มไว้ บ่คือไม้สังไพเลยติ
กลางทุ่ง
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดทรงโมเดิร์นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไป ตกใจเบิดติ
แต่ก็ได้ยินเบิด
แต่เบิ่งในช่างผู้นี้น่ะใส่แอวแล้วนะ เมื่อยนำเด้ <laughs> ช่างกระเทิน <laughs> ครัวหาหยังก็บ่มีใส่แอวก็เชือกฟาง คัดใส่แอว <laughs> ถุงเพิ่นก็เด็กตะปูเพิ่นก็ใส่ถุงฉุกไงตามเพิ่น โอ้ท่านตายนเราย่นละ ฮับ ช่างก็มีแต่ผู้สูงๆ <laughs> อ้าวเอิ้นบาดนี่ มันกำลังสิเอาคือขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งนำกัน กี่จักมื้อมื้อนี้เริ่มแรกมื้อนี้มื้อแรกแหกมาน ใครดอกมีมากง่อย พอได้ขึ้นแล้วอะ วางได้
แล้วมันมีรอดหา
<laughs> เงี้ยมาเงียนนะติ <laughs> มาเงียนมันคือมาเงียนนะบ่ <laughs> อ่ะตอนนี้ก็กำลังขึ้นแล้วพอขึ้นไปแล้วพี่น้อง เอา ไปวันนี้ทานสีทองทานย่นอยู่ลุ่ม
มาแล้วมาขึ้นเสา
ขึ้นสามคนเนิดคนละเสาแล้วย่น เอา เอาพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้ว ระวังได้ เอาแป้นใส่ยามันหักว่าเอา เสร็จแล้ว
ไม่บ่
ฮะ บ่เป็นหยังเจ้าของเฮ็ดเอง เอาวันนี้เรียบร้อยแล้ว
ปีนทางนี้ออกบ่เฮ้ย
ต่อมาอีกทางตายุ่นผู้สั่น เอาหาขึ้นได้หนึ่งอันพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็ได้
บักแล้ว
เอาบ้านนี้ ระวังงามาแงนได้มาดีดได้
กดมันนั่นอยู่บ่ ยาวอยู่บ่
อ่ะตอนนี้ก็เอาคือค้างขึ้นแล้วพี่น้องเนาะก็ได้ เอาพี่น้องไอ้ตอนนี้ก็เอาคือขึ้นแล้วเนาะจะได้กระถาต่อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องไอ้คลิปนี้สบุญสิขอจบก่อน เพิ่นกำลังเอาคือเฮือนขึ้นเนาะ ตอนนี้ก็ได้อำลาพระจากไปก่อนพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มเด้อพี่น้องเด้อเนาะผู้ทั้งสาวน้อยแล้วลกผักอยู่สวนพุ่นพี่น้องแล้วสิเอาผักไปขาย เฮาก็เอาสร้างมาเฮ็ดทางนี้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากไปก่อนพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าพุ่นแหละสำบายดี